ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ AH Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับนักสู้แห่งท้องฟ้าที่แม้จะมีต้นกำเนิดมายาวนาน แต่ยังคงแสดงศักยภาพได้อย่างยอดเยี่ยมบนเวทีโลก เครื่องบินขับไล่เบาน้ำหนักที่รวดเร็ว คล่องตัวและได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยในปี 2026 เรากำลังพูดถึง Northrop F-5E Tiger II เครื่องบินรบที่ยังคงสร้างความเกรงขามได้แม้ผ่านมาหลายทศวรรษ รูปลักษณ์ภายนอกของ F-5E ในเวอร์ชันปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์เฉียบคมตามแบบฉบับของตระกูล Tiger II แต่ถูกปรับปรุงผิวเครื่องใหม่ทั้งหมด ตัวเครื่องทำจากวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะอัลลอยที่เบาแต่แข็งแรง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบินและลดน้ำหนักโดยรวมขอบปีกถูกปรับปรุงให้แหลมขึ้นปีกหน้ามีการออกแบบใหม่ให้รับแรงลมได้ดีขึ้นในขณะเลี้ยวแบบความเร็วสูง และลำตัวเครื่องบินถูกเคลือบสารพิเศษเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ ในห้องนักบินของ F-5E รุ่นใหม่นั้นไม่ใช่แค่หน้าจออนาล็อกแบบเดิมอีกต่อไป แต่ถูกติดตั้งจอแสดงผลแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอ Multifunction MFD 3 จอแสดงผลข้อมูล เรดาร์อาวุธระบบนำทางและสถานะเครื่องยนต์อย่างละเอียด จอหลักสามารถปรับแสดงผลตามภารกิจได้ นักบินยังสามารถควบคุมระบบผ่านปุ่มบนมือจับ HOTAS Hand on Throttle and Stick ซึ่งช่วยลดภาระงานในระหว่างภารกิจ ในเวอร์ชัน 2026 นี้ยังมาพร้อมกับหมวกนักบินที่มีระบบการเล็งเป้าหมายแบบ HMD Helmet Mount Display คล้ายกับที่ใช้ใน F-16 หรือ JAS 39 Gripen นักบินสามารถเล็งเป้าหมายได้ด้วยการหันศีรษะ และสั่งยิงได้โดยไม่จำเป็นต้องเล็งด้วยจมูกเครื่องบินเท่านั้น เพิ่มความสามารถในการสู้รบแบบประชิดตัวอย่างมหาศาล เมื่อพูดถึงขุมพลัง F-5E ยังคงใช้เครื่องยนต์คู่ General Electric J85GE21B ซึ่งถูกอัปเกรดระบบควบคุมใหม่ให้รองรับการเผาไหม้แบบประสิทธิภาพสูง High Efficiency Afterburner ทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึงแมท 1.6 หรือประมาณ 1,960 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแรงขับรวมของทั้งสองเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 10,000 ปอนด์ต่อเครื่องช่วยให้การทะยานไต่ระดับในแนวดิ่งรวดเร็วทันใจ พร้อมระบบนำทาง INS GPS แบบใหม่ทำให้สามารถปฏิบัติการในสภาพอากาศเลวร้ายได้ดีกว่าเดิม ระบบเรดาร์ของ F-5E 2026 ถูกยกระดับจากเดิมไปสู่เรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array แบบใหม่ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายอากาศได้ในระยะไกลถึง 120 กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันถึง 10 เป้าหมายในคราวเดียวรวมถึงสามารถเลือกยิงขีปนาวุธใส่เป้าหมายแบบหลายทิศทาง ด้านอาวุธ F-5E ยังรองรับขีปนาวุธหลากหลายไม่ว่าจะเป็น AIM-9X Sidewinder AIM-120 AMRAAM สำหรับการต่อสู้ระยะไกล รวมถึงการติดตั้งระเบิดนำวิถีแบบ GBU-12 หรือ JDAM สำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน F-5E 2026 ยังสามารถติดตั้งจรวดพุ่งแรงไฮดรา 70 หรือกระสุนปืนใหญ่อากาศขนาด 20 มิลลิเมตรในปีกทั้งหมดนี้ทำให้มันเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ในราคาที่เหมาะสม สมรรถนะการบินของ F-5E Tiger II นั้นยังคงยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในภารกิจแบบ dogfight การทรงตัวและการตอบสนองของเครื่องยังคงโดดเด่น มันสามารถเลี้ยวแคบได้รวดเร็วควบคุมได้แม่นยำในความเร็วสูง และยังรักษาสมดุลได้ดีในขณะบินด้วยความเร็วต่ำ ปีกแคบที่ออกแบบมาเพื่อความเร็วสูงยังช่วยให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจสกัดกั้นหรือแทรกซึมได้ในภูมิประเทศหลากหลาย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในเครื่องยังถูกยกระดับด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ECM แบบใหม่ช่วยรบกวนเรดาร์ข้าศึกและลดโอกาสถูกล็อกเป้าหมายจากขีปนาวุธศัตรู นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนภัยแบบ RWR Radar Warning Receiver และระบบปล่อย flare เพื่อหลบหลีกขีปนาวุธนำวิถีความร้อน แม้ว่า F-5E จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนหรือ Stealth Fighter แต่ด้วยขนาดที่เล็กความเร็วสูงและความสามารถในการขึ้นลงจากสนามบินขนาดเล็กทำให้มันยังคงเหมาะสมกับหลายประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบคุณภาพแต่มีงบประมาณจำกัด และเมื่อรวมกับการอัปเกรดล่าสุดในปี 2026 ก็ยิ่งทำให้มันสามารถยืนหยัดเคียงข้างเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ๆได้อย่างไม่อายใคร ในด้านราคานั้น F-5E Tiger II รุ่นอัปเกรดปี 2026 มีต้นทุนต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 25-30 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับออปชั่นการติดตั้งและระบบภายใน ซึ่งถูกกว่ารุ่นใหม่อย่าง F-16V หรือ Gripen ถึง 2-3 เท่าขณะเดียวกันค่าซ่อมบำรุงก็ต่ำกว่าเครื่องบินรบแบบ twin engine ขนาดใหญ่หลายเท่าตัว การฝึกนักบินให้ใช้งาน F-5E ก็สามารถทำได้รวดเร็วโดยเฉพาะในประเทศที่เคยมีประสบการณ์กับรุ่นเก่าอยู่แล้ว เครื่องบินรุ่นนี้จึงยังคงเป็นที่นิยมในหลายประเทศในเอเชีย แอฟริกา และลาตินอเมริการวมถึงถูกใช้ในการฝึกนักบินในหลายกองทัพอากาศเช่นกัน เมื่อมองในภาพรวม F-5E Tiger II รุ่นปี 2026 คือเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวสูง ค่าบำรุงต่ำแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ตอบโจทย์ประเทศที่ต้องการศักยภาพทางอากาศในราคาที่สมเหตุสมผล มันคือ นักรบรุ่นเก่าที่กลับมาพร้อมพลังใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AH Auto Garage เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวด้านเทคโนโลยีอากาศยานและอาวุธยุทโธปกรณ์แบบจัดเต็ม เราจะพาคุณทะยานสู่ท้องฟ้าพร้อมพาคุณรู้จักกับทุกมุมของเทคโนโลยีโลกใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ